ต่อไปเป็นการคูณเลขด้วย ศูนย์จุดสองห้า นะครับ อะไรก็ตามที่คูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า เนี่ย ให้เราเปลี่ยนเป็นเศษ หนึ่งส่วนสี่ เหตุผลก็เพราะว่า สี่ เอาหนึ่งตั้ง เอาสี่ไปหารเนี่ยมันได้เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า เพราะฉะนั้น เลขสองตัวนี้สามารถเปลี่ยน สลับไปสลับมาได้ เอาลองดูตัวอย่างนะครับ ห้าสิบสี่ ห้าสิบหก คูณ ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ขีดค่าซะ แล้วก็เขียนเป็นเศษ หนึ่งส่วนสี่ เสร็จแล้วเราก็เอา สี่ ไปตัด ห้าสิบหก สี่ หนึ่งเป็นสี่ ห้า ลบ สี่ เหลือ หนึ่ง ใส่ด้านบน อันนี้ให้มองเป็น สิบหก สี่อะไรได้สิบหก สี่ สี่ สิบหก อะไรเท่านี้ อันนี้ก็คูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า เราก็เปลี่ยนเป็นเศษ หนึ่งส่วนสี่ ก็เอาสี่ไปหารร้อย สี่อะไรได้หนึ่งร้อย บางคนรู้คำตอบแล้วนะ เอาไม่เป็นไรครูจะครูจะลองหารทีละตัวดูนะครับ สี่หารหนึ่งไม่ได้ เลื่อนมาเป็นสิบ สี่อะไรได้สิบ สี่ สองเป็นแปด สิบลบแปด เหลือ สอง ก็มองเป็น ยี่สิบ สี่อะไรยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ อันนี้ก็เหมือนกัน เปลี่ยนเป็นเศษ หนึ่งส่วนสี่ เอาสี่ไปตัด สี่อะไรได้หก สี่ หนึ่งเป็นสี่ หกลบสี่เหลือ สอง ใส่สองด้านบน แล้วก็ให้เรามองเป็น ยี่สิบแปด สี่และยี่สิบแปด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด อันนี้ก็คือสูตรการคูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า สรุปนะครับ อะไรก็ตามที่คูณด้วย ศูนย์จุดสองห้า ให้เราเปลี่ยน ศูนย์จุดสองห้า ให้เป็นเศษ หนึ่งส่วนสี่ แล้วก็เอาสี่เนี่ยไปตัดเลขนั้น ก็ได้คำตอบออกมา เพราะว่า ศูนย์จุดสองห้า กับเศษ หนึ่งส่วนสี่ เนี่ยมีค่าเท่ากัน